ฮาชิเมมาชิเต้ Survival สวัสดีวัยรุ่นชาว Hunt showdown ท่านวันนี้ผม Dexter20TH และนี่คือช่วง Gaming Talk พูดคุยเกี่ยวกับข่าวสารวงการเกมที่น่าสนใจและในวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับรายละเอียดของอีเวนต์ Serpent Moon หรือการมาของบังฮันเฮ้ย ไม่ใช่ Battle Pass นั่นเอง เพื่อไม่เสียเวลา อย่าลืมกระซวก subscribe ไลค์แชร์และทิมปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วย พร้อมแล้ว ไป โดย DLC The Precious Night นะผมตอนนี้นะวางจำหน่ายแล้วใน Steam ลดราคา 10%นะผมประมาณ 110 บาทจุด10 สตางค์เนาะ ยังไม่รวม VAT นะครับผมซึ่งก็จะประกอบไปด้วย skin ตัวละครของ The Precious Night นะผมรวมทั้ง skin ปืนนะผมปืนพก Scofield Model 3นะผมเป็นแบบ Spitfire นะแล้วก็ Hands Crossbow รวมถึง Watery Dead Eye ด้วยอันนี้ผมสนใจมากที่สุดเลย สิ้นสุดการรอคอยแล้วผมอีเวนต์ Serpent Moon จะเริ่มต้นวันนี้ตอน 3 ทุ่มตรง และยาวไปจนถึงวันที่ 26 เดือน 9 เวลา 3 ทุ่มตรงเช่นกัน โดยรูปแบบการเก็บแต้ม Event Point รอบนี้นะผมจะแบ่งเป็น 2 แบบนะผมแบบแรกเนี่ยก็คือ Event Point สัญลักษณ์สีเขียวเลย ส่วนไอเหรียญสีทองอ่ะนั่นคืองูนะครับผม ซึ่งไอ้เจ้ากล่องเนี้ยมันจะมีงูอยู่ ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าไปใกล้เนี่ยก็จะโดนงูทำ damage ติดสถานะติดพิษ poison เนาะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทำลายกล่องเนี้ยเราจะได้ 2 แต้ม Event Point แต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บงูจากกล่องเนี้ยเราจะได้ 4 แต้ม Event Point พร้อมกับได้งู 3 ตัว งูทั้งหมดที่เพื่อนๆเก็บมานะผมฟาร์มมา ถ้าเกิดว่าโดนยิงตาย hunter คนอื่นเนี่ยมารู้ศพไปสามารถเอาไปทั้งหมดได้เลย งูไปทำอะไรได้นะผมเอาไปบูชายัญในโทเทมใหญ่นะครับผมซึ่งไอ้เจ้าโทเทมใหญ่เนี่ยงูเนี่ยที่เราเอาไปบูชายัญเนี่ยหนึ่งตัวจะตกอยู่ที่ 2 แต้ม Event Point นะผมก็คือเราเอางูไปแปลงเป็น Event Point นั่นเองนะครับผมซึ่งเนี่ยอย่างในคลิปนี้เรามีงูทั้งหมด 3 ตัวใช่ไหมเราก็จะได้ 6 แต้ม Event Point แต่พอเป็นอีกตอนนึงเนี่ยเรามี 6 ตัวใช่ปะเราไปบูชายัญอ่ะเราได้ 12 แต้ม Event Point นะครับผมก็คือคูณ 2 เข้าไป เรามีงูกี่ตัวก็คูณ 2 เข้าไปนะผมรายละเอียดในการทำแต้ม Event Point อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นนะผมการทำลายกล่องเล็กได้ 2 แต้ม Event Point แต่ถ้าเกิดว่าคุณ loot นะครับผมกล่องเล็ก คุณจะได้ 4 แต้ม Event Point พร้อมกับได้งู 3 ตัว นำไปบูชายัญนะผมในโทเทมใหญ่ซึ่งจะมี drop อยู่ในตามจุดต่างๆของ map รวมถึงในโซนของบอสนะครับผมได้ 2 แต้ม Event Point ต่องู 1 ตัว นอกจากนี้นะผมการเก็บ cool event นะผมหรือ Rift Event ก็จะได้ 8 แต้ม Event Point การฆ่าบอสได้ 10 แต้ม Event Point และได้งู 8 ตัว รวมถึงการ loot ศพ hunter นะผมจะได้ 12 แต้ม Event Point และได้งูทั้งหมดในรอบนั้นที่เขาฟาร์มมานะครับผมนอกจากนี้นะผมการเก็บ bounty ออกจุด Extraction สำเร็จ คุณจะได้ 20 แต้ม Event Point นะผมหลักๆ ประมาณนี้มาในส่วนของการเปลี่ยนแปลงของ skill นะครับผมก็คือเจ้าตัว Poison Sin นะผมลดระยะการมองเห็นนะผมจาก 150 เหลือ 50 เมตร สามารถที่จะส่องเจ้ากล่องงูในระยะไกลได้นะครับผมแล้วก็ Bit Face นะผมสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใกล้กล่องงูได้มากขึ้นโดยที่งูเนี่ยไม่แสดงอาการก้าวร้าวนะครับผมแล้วก็เจ้า Serpent นะครับผมสามารถที่จะบูชายัญงูในระยะไกลได้ถึง 25 เมตรนะผมโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปยืนข้างๆโทเทมนะครับมาในส่วนของ Event Booster นะครับผม by Boost Event ขึ้นมา 10%นะครับผมรวมทั้งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้ Hunter ในตำนานดังต่อไปนี้นะผมในซีเมลี่เดอะพิเซียนหรือ The Witch Hunter นะผมก็จะได้รับโบนัสการคูณ Event Point ในการเล่นแต่ละรอบเข้าไปอีกนะครับผมมาในส่วนของรายละเอียด Battle Pass นะผม โดย Battle Pass จะเป็นทั้งหมด 19 ด่าน โดยใน 1 ด่านเนี่ยก็จะมีของแจกพวก skin อะไรพวกนี้2-3 ชิ้นเลยนะครับผมไม่ใช่ 1 ด่าน 1 ชิ้นนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนักล่าทุกคนสามารถเข้าร่วม Battle Pass ได้แบบฟรีๆเลย ดังรูปภาพเลยครับผม โดยจะได้ไอเทมฟรีบางส่วนจาก Battle Pass เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดนักล่าที่ต้องการจะเข้าร่วม Battle Pass แบบเต็มๆ 19 ด่านเนี่ยคุณจะต้องจ่าย 1,500 บัตรบอลเพื่อเข้าร่วม Battle Pass แบบเต็มๆ และสำหรับนักล่าคนใดก็ตามนะผมเป็นสายเปย์สามารถที่จะจ่ายแบบพรีเมียมได้ Battle Pass Premium เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 2,750 บัตรบอลโดยคุณจะได้ฟรีแต้ม Event Point 3,000 แต้มนะผมสามารถที่จะฝ่าด่าน Battle Pass เข้าไปได้เลยนะครับแล้วเพื่อเพิ่มความท้าทายนะครับผมต่อให้คุณได้ Event Point ปลดล็อก Battle Pass จนสุดเรียบร้อยแล้วทุกครั้งเนี่ยเราก็จะได้ส่วนเกินอ่ะตอบแทนด้วยดอลลาร์ใช่ไหมฮันดอลลาร์แต่ในครั้งนี้คนที่ได้อันดับ 75 ขึ้นไปนะผมสูงสุดคืออันดับ1เนี่ยใน Leaderboard ของ Event Point เนี่ยคุณปลดล็อกหมดแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังเก็บแต้มต่อ แล้วคุณทำตัวเองให้เป็น top score ได้เนี่ยอันดับ1ถึง75 นะผมจะได้รับรางวัลพิเศษนะผมตามนี้เลย และสำหรับนักล่าคนไหนที่ต้องการจะเติมบัตรบอลมาซื้อ Battle Pass นะครับผม ผมมีของดีมาแนะนำ อยากจะซื้อเกม Hunt Showdown ใน Steam แต่ราคาก็ไม่เป็นมิตรเอาซะเลยขอแนะนำ Point Sender ร้านค้าจำหน่ายเกมในราคาที่โคตรถูกยิ่งกว่า Steam Sale ครั้งไหนๆ แจ้งเกมที่ต้องการซื้อชำระเงินให้เรียบร้อย จากนั้นก็จะได้รับอีเมลกับ password มาสามารถที่จะเปลี่ยนได้ทันทีหลังจากซื้อขายทั้งทางร้านยังมี service พิเศษสามารถที่จะเติม Steam Point ในราคาที่โคตรถูกเอาไว้โปะบัตรบอลราคาครึ่งหมื่นในราคาที่โคตรคุ้ม สามารถประหยัดให้ถึง 500 บาท 500 เลยเหรอพี่ เป็นนักล่าในโลก Hunt Showdown ที่โหดเท่และโคตรรวยได้แล้วคิดจะเติม Hunt Showdown คิดถึง Point Sender นะสำหรับสายฟรีเนี่ยอันไหนที่เราได้ไม่ได้เนี่ยอันที่เราไม่ได้เนี่ยมันก็จะมีกุญแจล็อกไว้ในตารางนั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้น skin ทั้งหมดมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลย เริ่มจากไอเทมที่ผมสนใจมากที่สุดนะผมในอีเวนต์นี้นั่นก็คือเจ้า Spark Pistol แล้วผมเป็น variant ใหม่ของเกมนี้และเป็น skin ด้วยนะครับ ก็คือเป็น Spark แหละแต่ว่าเป็นในรูปแบบของปืนพก damage 149 เลยนะ มาต่อกันที่ Alert Trap Mine นะผมก็คือเจ้าพลุสะดุดนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยจะเป็น skin สีทอง แล้วก็เวลามันเป็นพลุขึ้นมาเนี่ยจากแสงสีแดงใช่ไหมเดิมทีอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวด้วยนะถ้าบอกว่าเป็น skin อ่ะสวยมาก แล้วก็มาที่ลูกซองที่ทุกคนฮือฮากันนะผมก็คือเจ้าโรเมโลอาราโมนะครับผม รวมทั้ง Winfield Swift นะครับผม และก็ Chain Pistol พุ่มพวงของเรานั่นเอง ปืนกระป๋อง Battery Silencer แล้วมาต่อกันที่ Bird Tear ตามมาด้วย Dynamite Bundle ผมรอการมาของ skin ระเบิดมานานละ และก็ Antidote Shot นะครับผม เป็น skin สีทองโคตรสวยเลย และสุดท้ายที่จะขาดไม่ได้คือนักล่าในตำนานนะครับผม คนใหม่นะครับผม หรือก็คือแก๊งบังฮันนั่นเอง ที่ผมใช้คำว่าแก๊งเพราะว่าบังฮันเนี่ยมีทั้งหมด 4 คนด้วยกันเลยนะครับผมในแก๊งเนี่ย โดยจะเป็นตัวละครลับอีก 2 ตัว เพื่อนๆสามารถเข้าถึงตัวละครลับได้ โดยการซื้อและเข้าร่วม Battle Pass นะผม 1,500 บัตรบอลนะผมตามภาพนี้เลยนะครับ จะเห็นตัวละครลับเห็นไหมมันขึ้นไว้หมด 3 รูปแล้วแต่มันโชว์มาแล้วรูปหนึ่งตอนนี้ยังเหลืออีกแค่ 2 รูปนะครับผม หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกระซวก subscribe ไลค์แชร์และอย่าลืมทิ้งกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย คืนนี้นะผมล่าให้สนุกแล้วพบกัน เมื่อผมต้องการให้พวกคุณไปยกกระสอบทราย สวัสดีครับ